ยานพาหนะทางบก เขาก็ต้องทำเป็นล้อ ถ้าล้อไปไม่ได้ต้องทำเป็นเลื่อนให้มันไปก็มาได้ถ้าเป็นข้ามน้ำข้ามอะไรต้องทำเป็นเรือทำเป็นแพเดินอากาศต้องทำเป็นเรือบิน เนี่ยเป็นกังหันไอพ่นต้องทำให้สอดคล้องกับตามสภาพมัน ไม่ใช่ทำวัตถุมงคลแล้วทำเป็นพระพุทธรูปอย่างนี้ แล้วต้องไปใช้ประโยชน์อะไรได้
อืม
นี่คือทำให้สอดคล้องตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาพุทธไม่ใช่เราไม่รู้เขาก็รู้ คุณดูตามโบสถ์ทั้งหลายเห็นไหม สร้างหันหน้าทิศตะวันออกทั้งนั้น แล้วก็วางพัทธสีมาทั้ง8ทิศ เห็นไหมก็คือเลียนแบบจำลองจักรวาลลงมา เนี่ยคือความเป็นไปเพราะฉะนั้นในการสร้างวัตถุมงคลหลักเมืองจตุคามรามเทพคล้ายกับจะสะท้อนในความหมาย ให้ พวกเราเนี่ยได้รู้สึกนึกคิดถึงความรู้ วิทยาการที่คนโบราณในสมัยนั้นเนี่ย ในประเทศเรานี่เจริญรุ่งเรืองที่สุดและมันสูญหายไปจะกลับเข้ามาใหม่ เนี่ยมาในรูปของ วัตถุมงคล
โทษนะฮะหลักนี้ยังใช้ได้อยู่ในโลกปัจจุบันไหมที่แบบโลกร้อนอะไรอะไรก็เปลี่ยน
ยั
นะอากาศหนาวก็ไม่หนาวแล้วอะไรเงี้ย
งใช้ได้อยู่ นะยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
ทีนี้มันเกิดอย่างนั้นนะมันโลกมันแกว่งตัวอะไรต่ออะไรมันมีอีกหลายเรื่องหลายราวแต่ว่า มันเป็นไปตามหลักการอันนี้แหละครับ ไม่มีเกินอย่างนั้น แล้วถ้าเราเห็นระบบ กาแล็กซี่ใช่ไหมนี่บ้านเราอยู่ในนั้น ชีวิตเราอยู่ในนั้นเป็นเชื้อไวรัสนี่ ไอ้นั่น ไอ้นี่ยังเป็นเชื้อไวรัสนะแล้วเราเล็กขนาดไหน มันเป็นไปได้ยังไงนี่คือเป็นความลึกลับมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แล้วถ้าเราไม่เรียนธรรมชาติไม่รู้ธรรมชาติไม่ดัดแปลงธรรมชาติใช่ไหมจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง
เอาละเราก็หลอมรวม
ผม
ทุกอย่างศาสตร์มาละ
ตกผลึก ใส่
นี่
ศาสตร์ทุกอย่างละ
ไปในนี้
เมื่อเรารู้อย่างนี้ปั๊บใช่ไหมเนี่ย เราจำลองมา เป็นศิลปกรรม ผมก็เขียนรูปจำลองขึ้นมา คร่าวๆใช่ไหมแล้วก็หารือจตุคามรามเทพว่า อย่างนี้ถูกต้องไหม พอถูกต้องปุ๊บเนี่ย ก็ให้ ช่าง ให้อาจารย์มีชัยให้อาจารย์มนตรี ช่วยกันเขียนรูป นะว่าให้มันสวยงามเพื่อที่จะให้ช่าง ไปแกะบล็อก ให้เป็นไปตามที่เราต้องการนี่อย่างนี้
คืออีกด้านมันก็เป็นองค์จตุคามอยู่แล้ว นะแต่นี่กำลังพูดอีกด้านหนึ่ง
นี่นะครับนี่
อันนี้จะอยู่ในด้านหน้าเลยนะ
นี่ด้านหน้า
ครับ
นี่จะเห็นไหมจำลองอย่างนี้
อ๋อนี่ด้านหน้าใช่ไหมฮะ
นี่ด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นเขาจะบอกระบบธาตุดินน้ำลมไฟใช่ไหมแล้วก็นะโมพุทธายะอะไรต่างๆอย่างนี้
ที่เป็นยันข้างหลังนะ
นะนาระยันข้างหลังอย่างนั้น
ครับ
แต่ข้างหน้าใช่ไหมจำลองจักรวาลครบถ้วนไหมเนี่ย
เอ๊ะผมเคยเห็นวัตถุมงคลก็หลังๆเนี่ยจตุคามนอกจากท่านสรรเพชญก็มีคนทำจตุคามอีก ก็จำลองคล้ายๆอย่างนี้
เขาเลียนแบบไปอย่างนี้แหละเขาไม่ได้คิดสมัยที่ ผมไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่เห็นเคยทำเลย
อืม
หลังจากที่ผมทำแล้วหลายปีก็ไม่มีใครเคยทำ จนกระทั่งว่า พวกคนจีน ในสิงคโปร์ในมาเลเซีย ในอินโดนีเซีย เขาบอกว่า เจ้าเขา เจ้าจีน
อืม
บอกให้เขามาซื้อ พระจตุคามรามเทพที่นครศรีธรรมราช แล้วก็จะทำให้เขาทำมาค้าขึ้นให้โชคดีเนี่ยจะแคล้วคลาดจากอันตรายคนจีนมากันเต็มเลยครับมาซื้อกันนะนี่องค์ละ49 บาท29 บาท
ตอนนั้นทำรุ่นเท่าไหร่
นะ
ทำเท่าไหร่
นับไว้ไหมว่ากี่
ไม่ได้นับไม่เพราะเราไม่ได้ทำขาย
หลักพันหลักหมื่นห
หลักแสนผมว่าหลักแสนหลายแสนเนี่ย
ลักแสนนะ อันนี้ปี30นะ
นี่30นะนี่30แล้วอันนี้เป็นพิเศษเป็นพิมพ์เขียวอันนี้องค์หลายล้าน องค์นี้องค์หลายล้าน
แล้วโทษนะฮะท่านแล้วมวลสารที่เอามาเนี่ย ตอนนั้นที่เอามาทำเนี่ยมันคือฟังดูแล้วราคาถูกมากที่ให้เช่าแล้วมวลสารที่เอามานี่แบบมหาการทั้งหลาย
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับไอ้คำว่ามวลสารเนี่ยนะไอ้คำว่ามวลสารเนี่ย
เจ็ดญาติน้ำอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็คือไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกลูกขุนพันเนี่ยไอ้เล็กลูกขุนพันไอ้ฉันทิพย์นี่แหละพันธลักษณ์ราชเดชไอ้นุย
อืม
ไอ้ณสันพันธลักษณ์ราชเดชเนี่ยลูกขุนพันนี่แหละ
ครับ
มันมาทำพระปลอม
อ๋อ
แล้วก็มามวลสารวาระนั้นวาระนี้ไม่มีมวลสารครับ
อืม
มวลสารอะไรอ่ะ ก็ในโลกนี้ สรรพสิ่งทั้งหลายประกอบขึ้นด้วยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ เวลาจะทำอะไรก็ตาม จะต้องครบธาตุอย่างนี้ ใช่ไหมธาตุเหล่านี้ก็คือสสารอยู่แล้ว เป็นอะตอมก็มารวมกันเวลาเราสร้างพระหลักเมืองอันนี้ เราก็เอา ข้าวสาร นะว่าเราก็ประกาศชาวบ้านเอาข้าวสาร มาให้เราเยอะแยะเลยให้ฟรีๆ ข้าวสารเราต้องใช้สาร 100% ข้าวสารมาหุงเป็นข้าวสุก ข้าวสุก ที่จะนำมาทำพระ ก็กลายเป็นธาตุดินเห็นไหม เนี่ยไอ้น้ำธาตุน้ำอยู่แล้วเราไปเอาน้ำจากท่ามงคลต่างๆมาเห็นไหม ธาตุลม เราก็เอาน้ำตาล เห็นไหม
อืม
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอะไรมันแทนธาตุลมเห็นไหม เอาเปลือกหอยเห็นไหมเปลือกไอ้หินมาบดแทนธาตุไฟ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุมันมีอยู่ในตัวแล้วจะต้องมีมวลสารอะไร อย่าไปโกหกหลอกลวงเขา
อืม
ไม่จำเป็นต้องมวลสารอะไรทำให้ศักดิ์สิทธิ์ได้หรือเปล่าแล้ว นี่ไปโกหกหลอกลวงเขาแล้วก็วาระนั้นวาระนี้หลอกทั้งนั้นก็คือทำตามขั้นตอนที่ผมเคยทำซึ่งผมไม่เคยทำตามขั้นตอน
อืม
เราทำเสร็จปุ๊บก็เสร็จเลยไม่มีวาระไหนทั้งนั้นแหละ
นะฮะ
ฮะ นี่คือกลวิธีในการโกหกหลอกลวงขายพระ
ของท่านมีอะไรไหมที่ขายไม่ได้คือในขั้นตอนพิธี
ไม่มี นะ
ขั้นตอนพิธีที่สำคัญยิ่งคืออะไร
ขั้นตอนพิธีคือฤกษ์
ฤกษ์ใช่ไหมฮะ
คุณรู้ฤกษ์หรือเปล่าคุณรู้เรื่องโหราศาสตร์หรือเปล่า
อ๋อ
ฤกษ์นี่สำคัญที่สุดเห็นไหมถ้าคนเกิดมาในฤกษ์ไม่ดีเนี่ยเห็นไหมอาภัพอาปาภาคให้โทษแท้ประเหินหิน นะ ถ้าเกิดมาโชคดีเห็นไหมเกิดเป็นลูกเจ้าลูกนายท้าวพญามันก็อยู่สุขสบาย เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่การทำ วัตถุมงคลการสร้างบ้านทำเราเลือก เอาได้ เลิกดีที่สุด ที่เลิกดีที่สุดผมก็ไม่ไว้วางใจ เพราะผมเป็นมนุษย์ธรรมดาผมเรียนรู้หลักโหราศาสตร์ดาราศาสตร์วิชาการทั้งหลายในแบบมนุษย์เขาเรียกว่าเรียนตามหลักพุทธิปัญญาคือเท่าที่สมองสติปัญญาจะจดจำจะรู้จะเห็น มันไม่แน่นอน ผมก็ไม่กล้า ผู้ที่ตรัสรู้ธรรมเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรถูกต้องดีที่สุดต้องถามจตุคามรามเทพด้วยว่า ฤกษ์นี้นะถูกต้องไหม เนี่ยถ้าจตุคามรามเทพยืนยันว่าฤกษ์นี้ถูกต้อง เราก็จะหมายเหตุว่าเอาตามฤกษ์นี้ ไม่ใช่ทำส่งเดชได้นะครับนี่จุดสำคัญที่สุด
เอาละทีนี้นอกเหนือจากว่าเนี่ย พระผง suriyun juntra แล้วนะฮะ ท่านก็ยังมีวัตถุมงคลอย่างอื่นอีกหลายอันใช่ไหมฮะเช่นอะไรบ้างฮะ
วัตถุมงคลของผมนี่ที่จะจดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ย ถึง35รายการเฉพาะที่จดแล้วนะฮะจดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ย35รายการ ทีนี้แต่ละรายการนะครับ เป็นต้นว่าผ้ายัน
ฮะ
อืม
ซึ่งเราจดลิขสิทธิ์ไว้ประเภทงานประเภทผ้าพิมพ์นะฮะ
อืม
ศิลปกรรมผ้าพิมพ์ ผ้ายันสมมติว่าผ้ายัน ไอ้นาคราชอย่างเงี้ย
ครับ
ผ้ายันนาคราชเราทำขึ้นมา มันก็มีขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดเล็ก แล้วก็สีตามสีดาวเคราะห์ สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสีดำ อย่างแตกออกมาตั้งกี่อย่าง35รายการเป็นร้อยอย่างพันอย่าง นี่ ไม่ใช่ทำน้อยๆแต่เราไม่ได้ทำขายนะครับ เราทำขึ้นตามจังหวะเวลาที่จะเห็นว่าจะ เอื้อประโยชน์ให้เกิดความเจริญต่อบ้านเมือง
อืม
และ ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา ก็ทำอันนั้นขึ้นมาหรือจะเกิดภัยพิบัติขึ้นในบ้านเราก็ทำเตรียมป้องกัน เราทำขึ้นมาอย่างนี้อย่างพระทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่ อย่างนาคปกเก้าเศียรนี่ เรารู้ว่าจะเกิด ไอ้ มหาวาตภัยขึ้น ในภาคใต้
ครับ
ก็ทำพระนาคปกเก้าเศียรขึ้น เรารู้ว่าจะเกิดอุทกภัยในปีราหูอวตารเนี่ยนาคปกเจ็ดเศียรขึ้น
จำนวนของนาคนี่เกี่ยวข้องกับดาว หรือยังไงฮะ
จำนวน คือเราต้องเข้าใจระบบแสงอาทิตย์ก่อน
ครับ
ใช่ไหม หนึ่งระบบแสงอาทิตย์ระบบแสงดาว ดาวทั้งหลายนี่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นแสงเรียกอนุภาพแสง หรือรังสีของดาว ก็คือแสงอาทิตย์นั่นแหละ สะท้อนออกมาแต่มันริบหรี่เราเห็นริบหรี่ใช่ไหม แสงของดวงดาวมาไม่ถึงโลก เราเห็นแต่มาไม่ถึง แสงที่เข้ามาถึงโลกได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือแสงอาทิตย์ แสงดาวที่สะท้อนแสงออกมานั้นเข้ามาระยะไกล มันก็สะท้อนก็มารวมในแสงอาทิตย์ใช่ไหมแสงอาทิตย์ก็เป็นสื่อพามายังโลกใช่ไหม
อืม
มายังโลกดวงแสงอาทิตย์มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็ลุกสว่างไสว เห็นเป็นสีขาวๆในสีขาวๆนี่แหละ คุณลองเอาน้ำไปพ่นเลย พ่นน้ำในแสงแดด
ก็เป็นสีรุ้ง
หรือเอาแท่งแก้วพิซึม ไปส่องมันจะแตกเป็นสีรุ้งสีรุ้งเหล่านี้คือแสงของดาวพระเคราะห์ที่ปนเข้ามา สู่โลกของเรา
อืม
พวกพราหมณ์เขารู้ในเรื่องนี้ ว่าเป็นแสงแห่งชีวิตสร้างชีวิตแต่อาทิตย์เป็นพ่อจันทร์เป็นแม่นะ
อืม
เห็นไหมก็รู้ เขาก็สร้างเป็นรูปศิวลึง เห็นไหม เนี่ยขึ้นมาเคารพบูชา ไม่ใช่เรื่องลาหยาบคายไม่ใช่เรื่องอุตริไม่ใช่เรื่อง น่าเกลียดน่าชังนะครับเขารู้ว่าความ อะไรเกิดขึ้นในโลกเขาก็นำอันนี้มา สร้างเป็นศิวลึงเราไม่เชื่อในเรื่องศิวลึง เราก็สร้างเป็นพญานาค เห็นไหม
อ๋อ
พญานาคเนี่ย คือสัญลักษณ์ของแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นผู้ที่ประทับนั่งเหนือบัลลังก์พญานาคได้ คือผู้ที่ตรัสรู้ธรรม
อืม
รู้ถึงโลกนี้และโลกหน้ารู้ถึงโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาลรู้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะนั่งบนนี้ได้ เนี่ยไม่ใช่เทียบทำนั่งชี้แข้งชี้ขาเหมือนไอ้พวกนั้นที่ปลอมนะ และต้องนั่งในท่าหมาลาดลีลาอย่างนี้ต้องนั่งอย่างกษัตริย์
อืม
ไอ้นั่นมันนั่งอย่างขี้ข้าเห็นไหมนั่งเด้งหน้าเด้งหลังทำให้เหมือนกลัวผมจับมันนะ
อืม
เนี่ย
เอ๊ะสรุปแล้วนี่ถ้า <coughs> กล่าวอย่างรวบรัดนิดคือปี 43 หรือ 44 ที่ท่านไปจดลิขสิทธิ์เนี่ย
คือหลังจากที่สมเด็จ
หรือว่าจดมาเรื่อย
ไม่ผมไม่ได้จดคือแต่เดิมเราไม่ได้จดนะครับเราไม่ได้จด จนกระทั่งว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ๆครับ
เสด็จไปทำพิธีเปิดศาลหลักเมือง
ปี 43
ปี 43ใช่ไหมปี 43แล้วเราก็เห็นว่า เราได้สร้างสรรค์ประติมากรรมของวัตถุมงคลหลักเมืองขึ้นมามากมายหลายอย่างต่อไปในวันข้างหน้า คนจะไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรสร้างขึ้นเวลาไหนใช่ไหมแล้วสร้างขึ้นมาด้วยหลักการเหตุผลยังไง เนี่ย จำเป็นที่จะต้อง จัดทำให้เป็นระบบไว้จะทำได้ก็คือการจดลิขสิทธิ์แล้วเราตอนนั้นเราก็กลัวว่า
อืม
จะมีคน ปลอมแปลง
อืม
นะปลอมแปลงเพราะมันเริ่มมีราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญพังพระการนะครับ
อ่า
เหรียญพังพระการเนี่ยเป็นพระที่แพงที่สุด เพราะว่าตอนนั้นเราให้คนเช่าเหรียญละ 1,200 บาท
ฮะ
มันเริ่มปลอมแปลงแล้ว
อ๋อ
มันเริ่มปลอมแปลงเพราะเราก็ทำ เพื่อที่จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
ครับ
การจดลิขสิทธิ์เท่านั้น ที่จะยืนยันได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมใช่ไหม ถ้าทำเหมือนเรา ใช่ไหมเราก็ตรวจสอบว่ามันมีตำหนิอะไรที่มันใช่ไหมที่ไม่ใช่ของเราต่างๆเนี่ย ถ้าจะมาจับกันว่า ไม่ใช่พระที่จตุคามรามเทพสร้างเป็นของปลอมแล้วหลักฐานอะไร
อืม
อืม
ใช่ไหมไม่หลักฐานอะไร เพราะหลักฐานที่จะบอกเป็นของปลอมได้ก็คือลิขสิทธิ์
ครับ
ใช่ไหมซึ่ง ถ้ามาทำตามอย่างเราเนี่ยก็คือละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
ถ้าดัดแปลงก็ละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในการจดลิขสิทธิ์นั้นก็คือหนึ่งเขาจด ลิขสิทธิ์ รูปลักษณะของศิลปกรรมและชื่อของศิลปกรรมนั้น
อืม
เพราะชื่อจตุคามรามเทพก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย
อ๋อ
ใครไปเที่ยวดัดแปลงให้ผิดรูปผิดรอยผิดรูปแบบก็ตามถ้าใช้จตุคามรามเทพผิดทั้งสิ้น
อืม
โอ้ฮะนี่คือจดทะเบียนปีจดลิขสิทธิ์ปี44
ปี 444 นะ
อ่า
เห็นไหม ไอ้นาฬิกาโอเมก้านาฬิกาโรเล็ก ฟิลิปปาเต้คริสเตียนดิออร์เห็นไหมเวอร์ซาเช่หลุยส์วิตตอง คุณจะไปทำรูปแบบคุณไปชื่อเอาไปใช้ก็ฟ้องตายเลย มีแต่เมืองไทยเนี่ยมันทำจตุคามรามเทพมันบอกทำไม่เหมือนก็ใช้ได้นะดูมันดิ
อืม
ปี44ท่านสรรเพชญ เกษียณแล้วยังตอนนั้นเนี่ย
ผมเกษียณแล้วผมเกษียณอายุในปี 2543ฮะเราก็ไปจดลิขสิทธิ์ไว้ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราจดเพื่อป้องกันคนทำปลอม
เกษียณ 43
เราไม่ได้จดไว้เพื่อ ไปแข่งขันกับใคร
อืม
เพราะหลังจากที่ทำ หลักเมืองเสร็จแล้วเราไม่ได้ทำอีกเลย
อ๋อ
เมื่อจะเท่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จไป เปิดศาลหลักเมืองนั้นเราก็จะทำองค์ใหญ่นี่ถวายท่าน
อืม
แล้วก็ทำพระปังประการอะไรถวายใช่ไหม พระองค์ท่าน แต่เราทำองค์ใหญ่ไม่เสร็จไม่ทำก็ถวายแต่เฉพาะพังประการพระอะไรต่างๆ ให้เสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นอันนั้นแล้วเนี่ยเราถึงจดลิขสิทธิ์
อ๋อ
โดยไม่มีใครรู้ ผมไปจดที่สงขลานู่น